ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลัวไหม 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 กลัวไหม
ข้อความเรื่องเพื่อนบ้านผมอาศัยอยู่อำเภออำเภอหนึ่งในโคราช ตอนนั้นยังเรียนอยู่มัธยมปลายครับ เป็นช่วงปิดเทอมพอดี แล้วผมก็ได้รู้จักส้ม วงเล็บเปิดนามสมมุติวงเล็บปิด คือเรียนที่เดียวกันและบ้านอยู่ในละแวกเดียวกันส้มเองก็รู้จักกับครอบครัวผมด้วย อยู่มาวันหนึ่งส้มมาหาพี่สาวผมที่บ้านบอกว่าจะมาขอยืมรองเท้าผ้าใบไปใช้ออกกำลังกายหน่อย พี่สาวผมก็ตกลง โดยเอารองเท้าไปซัก แล้วบอกส้มว่าพรุ่งนี้จะวางไว้หน้าบ้านส้มแวะมาเอาได้เลย เมื่อตกลงกันเรียบร้อยส้มก็กลับบ้านไป แล้วเรื่องเศร้าก็เกิดครับ ส้มเดินทางไปเที่ยวกับเพื่อนแบบกระทันหันโดยรถส่วนตัวคันใหญ่ ไปกันทั้งหมด 9 คนแต่กลับเกิดอุบัติเหตุยางรถระเบิดขึ้นมาทำให้รถเสียหลักพุ่งเข้าชนต้นไม้ใหญ่ข้างทางทำให้ส้มที่นั่งข้างคนขับกระเด็นออกจากรถกระแทกพื้นเสียชีวิตทันที สรุปอุบัติเหตุครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต 3 คนที่เหลือบาดเจ็บสาหัส ผมได้ยินข่าวจากคนแถวบ้านแล้วรู้สึกเย็นที่เท้าขึ้นมายันท้ายทอยทันที เพราะเมื่อวานก็ยังยิ้มให้กันตามประสาคนรู้จัก วันนี้ส้มกลับมาเสียชีวิตกระทันหันผมทั้งเศร้าทั้งสงสารครับ หลังจากวันเกิดเหตุ ผมเองเป็นคนกลัวผีมาก แต่กลับไม่รู้สึกกลัวส้มเลย อาจเพราะรู้จักกันมานานและส้มเป็นคนดี ทุกอย่างเป็นไปอย่างปกติ จนมาถึงคืนวันที่ 3หลังจากที่ส้มเสียชีวิต คืนนั้นผมนอนอยู่ที่ห้องรับแขกกลางบ้านซึ่งติดกับประตูเข้าบ้านเลย ปกติทุกคืนก่อนนอนผมจะอ่านหนังสือการ์ตูนสักเล่ม เพื่อให้หลับง่าย พอเวลาประมาณ 5 ทุ่มผมก็ได้ยินเสียงหมาหอนครับ ดังมาจากวัดที่อยู่ต้นซอย ได้ยินครั้งแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะหมาแถวนี้หอนบ่อยเป็นปกติอยู่แล้ว แต่คราวนี้กลับไม่เหมือนทุกคืนเพราะเสียงมันเหมือนกำลังหอนอะไรสักอย่างที่กำลังเดินผ่านมันไป เสียงหมามันหอนรับกันเป็นทอดทอดเสียงดังใกล้บ้านผมเข้ามาเรื่อยๆ ตอนนั้นผมวางการ์ตูนลง และตั้งใจฟังเสียงหมาหอนใจผมไม่เป็นสุขแล้วครับ และอยู่ๆเสียงหมาหอนก็เงียบลง ผมเดาว่าเสียงมันน่าจะหยุดลงไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่นัก ระหว่างที่เสียงหมาเงียบผมเริ่มคิดในใจเชี่ยส้มมาหากูเหรอวะทำไมล่ะถึงจะรู้กันก็ไม่น่าจะมาหานะเพราะมีคนอื่นตั้งเยอะแยะที่น่าไปหามากกว่า แล้วผมก็เริ่มเย็นที่ต้นคอ เสียวข้างขาขนลุกไปหมด เพราะนึกขึ้นได้ว่าที่ส้มมา อาจจะเพราะรองเท้าผ้าใบคู่ที่ส้มจะยืมยังวางไว้อยู่หน้าบ้านซึ่งติดกับที่นอนของผมที่กั้นไว้เพียงกำแพงบ้าน ผมรู้สึกเย็นที่หัวอู้ใหญ่กำลังจะลุกไปเรียกแม่ แต่กลับได้ยินเสียงครับ เสียงที่ไม่ได้มาจากทางซ้ายหรือขวา เสียงที่หาต้นเสียงไม่ได้ เพราะมันดังมาจากข้างในหูผมทั้งสองข้าง เสียงผู้หญิงร้องไห้ เสียงนั้นค่อยๆ ดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น ผมเหมือนตกอยู่ในภวังค์ทั้งกลัว ทั้งตกใจ ผมนิ่งเป็นหินไม่กล้าขยับไปไหนเลยครับ และเสียงนั้นก็เงียบไป จังหวะนั้นผมเหมือนหลุดจากถูกสะกดจิตมันบอกไม่ถูกครับน้ำตามันไหลออกมาเอง แต่แปลกเมื่อสิ้นเสียงร้องไห้ ผมกลับเกิดความสงบหายกลัว ผ่อนคลาย จากที่คิดจะไปนอนกับแม่ ผมกลับอ่านการ์ตูนต่อ และหลับไปจนถึงเช้า ผมเล่าเหตุการณ์ให้ที่บ้านฟัง ทุกคนก็ตกใจ แม่ผมซักไซ้อย่างละเอียด ผมตอบไปตามเหตุการณ์ที่เจอ และแน่นอนผมออกไปดูที่หน้าบ้านรองเท้าคู่นั้นยังวางอยู่ที่เดิม พอผมไปที่ตลาด คนแถวนั้นพูดถึงผีส้มกันใหญ่ บ้างก็ว่าเห็นส้มเดินรอบบ้านของแฟนเธอร้องไห้ เหมือนจะเข้าไป แต่เข้าไม่ได้ บ้างก็ว่าเห็นส้มนั่งข้างรถแฟนเธอ ที่ขับกลับมาจากกินเหล้าด้วยความเศร้าโศก เมื่อผมได้ยินดังนั้นก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเมื่อคืนต้องเป็นส้มแน่ๆที่มาหาผม บ่ายวันนั้นผมจึงชวนพี่สาวไปทำบุญที่วัด และเอารองเท้าคู่นั้นไปไว้ที่ต้นไม้ใหญ่หวังว่าส้มคงจะไปดี และหลังจากนั้นผมก็ไม่เจอส้มอีกเลยริบแด่ส้มจุด Story by คุณค้อนวงเล็บเปิดนามสมมุติวงเล็บปิด ชาร์ปเรื่องเล่าผีจากประสบการณ์ตรง ชาร์ปเรื่องเล่าหลอนหลอนชาร์ปประสบการณ์เจอผี ชาร์ปเรื่องหลอนจากประสบการณ์ ชาร์ปเรื่องเล่าชวนหลอน ชาร์ปเล่าเรื่องลี้ลับ ชาร์ปเรื่องเล่าผี ชาร์ปเรื่องเล่าหลอนก่อนอนักชาร์ปเรื่องสยองขวัญ ชาร์ปไดอารี่ ชาร์ปเล่าเรื่องผี ชาร์ปผี